สวัสดีครับผม มาพบเราช่องพังปูเป้เช่นเดิมนะครับ สำหรับเย็นนี้นะครับผมเรามาดู แม่บุญเพิ่ม ใส่ชุดอะไรใส่ชุดอะไรควันชุดยังนี่ แฟนตาซีแฟนตาซีแฟนตาซีแฟนซีนะครับ สีชมพูโอ้ย มันสีแจ๊ดแห้งครับสีแจ๊ดแห้งครับ
พอดีเลยวะ
ใหญ่สมกับ ช้างครับ เข้ากันกับตัวช้างเลยตัวช้างก็ใหญ่ยาวนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อนว่าจะสวยขนาดไหน โอ้ยมีเพชรนำ เหลี่ยมหยาบๆแต่เนาะ สวยสวยสวยครับผมสวยมากครับผม ถ้าใส่ชุดแบบนี้ใส่แยงแหงงานคือสีโก้ครับผม <laughs> ถ้าใส่แบบนี้เนาะใส่ชุด แห่งานพิธีมงคลต่างๆคือ แปลกตาเลยครับผม น่าจะสวยดี <laughs> น่าจะได้ติปดีเนาะ อ่ามาชม เพิ่งได้มาใหม่ๆนะครับชุดนี้ เจ็ดพัน คะแนนนะครับพ่อขวัญบอก แปดพัน คะแนนครับโอ้ แพงเหมือนกันนะครับผม นี่บ้านเราก็ลมดีครับ ลม ก็เดี๋ยว แต่วัวยังยืนงงๆอยู่เลยนะครับผม รู้ว่าตัวอะไรมาใส่ชุดอะไรวัวยังงงครับผม ยืนจ้องกันอยู่ครับ <laughs> สีชมพูอ่องต้องเถอะเนาะ เอา action ก่อน เออ สวยครับ เหมาะกับช้างเลย ช้างก็ใหญ่หนายาว นะครับแม่บุญเพิ่มใส่สวยมากเลย ครับ <laughs> ก็น่ารักนะครับน่ารักดี เดี๋ยวถ้าใส่ชุดนี้เดินออกทัวร์ในหมู่บ้านน่าจะฮือฮามากๆเลยนะครับ <laughs> ไม่ไงไม่ไงในบ้านคือสิ เออบ่บ่เคยเห็นครับแปลกตาครับผม นี่ก็คือจะได้ สิได้ติปดีเนาะใส่ชุดสวยๆอย่างนี้นะครับ ใหญ่ก็น่าจะ มาตุ่มมาห่มดีครับ <laughs> สร้างลั่นใด อยู่ไผ่ขลา สวยสวยสวย โอ้วัววัว
ร้านของพี่เอ
อ๋อลาบีเอบ่
แม่นล่ะพี่
นิ่งนะครับ นิ่งมากเข้ากันได้กับเด็กดี ไม่มีตื่นครับผม จุดพลุจุดอะไรไม่มีตื่นครับนิ่งครับ ช้างบ้านเราแห่งานได้ทุกงานนะครับพิธีมงคลต่างๆครับผม <laughs> ดูวัวดูวัว <laughs> วัวก็ลุมล้อมเหมือนกันครับว่า ไม่เคยเห็น วัว มันก็เอามาชมความสวยของชุดก่อน ครับ เต้นเมืองบุญเพิ่ม ได้ชุดสวยแล้วเต้นเป็นไหมนี่ บุญเพิ่ม ยังบ่ได้บ่ท่านได้ฝึกครับเดี๋ยวให้พอควานฝึกเดี๋ยวก็เต้นเป็นครับ ฝึกโยกโยกโยกแป๊บเดียว
เขาว่ากระแสไหนเขาว่าเขาขอน้ำลำไยสองสองอันเขาว่า
น้ำลำไย
ตะไอ้ซับเป็นบ่เป็น
เดี๋ยวเราจะไป หาปูเป้ต่อแล้วครับผม ชมความสวยของชุดก่อนนะครับ นี่ก็สวยเหมาะเลยครับ เป๊ะๆไม่ต้องแก้ พอดีตัวเป๊ะเลย ดูตูด พอดีเลยครับเป็นแบบกระโปรงแบบ สวยมากนะครับ หมอลำซิ่งครับ <laughs> ไปดูปูเป้ต่อครับวันนี้พาปูเป้ไปลงน้ำนะครับ
บ่มีปัญหาหนังด้วย
พาปูเป้ไปอาบน้ำก่อนนะครับ ชีวิต ประจำวันของปูเป้ครับผมติดตามชีวิตคนเลี้ยงช้าง นะครับ ชีวิต แบบบ้านๆของเรานะครับ ปูเป้จะไปลงน้ำแล้วครับ
ไอ้นั่น
ดูปูเป้ลงน้ำกันนะครับผม ไปเลยโอ้ เล่นน้ำไปเล่นน้ำไปดื่มน้ำกัน สั่งบุญเพิ่ม เด็กๆเด็กๆอย่าดื้อ เด็กๆก็มาตามนะครับสองสหาย น้องคิมกับออโต้นะครับ
เสือกลงแล้วด้วยด้วยนก
เออน้ำก็เยอะแล้วนะครับตั้งแต่ฝนตกมาในน้ำก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม ไม่เหมือน ตอนก่อนๆแล้งมากครับลงไปลึกๆนู่นนะครับ
ที่สุดลงนะลงนะบ่ อาชีพลงนะบ่ลงน้ำ
อย่าลงไปอย่าลงไปน้ำมันลึกน้ำมันลึก
น้ำมันลึก
อืม
ก็หาว่าเพื่อนมันน้ำมันลึกมันจะตายแล้ว
น้ำนี่เริ่มใสนะครับแล้วก็ ใสดีมาก เฮ้ย
เดี๋ยวลง ก็ลง
ดูมุมสูงกันนะครับมุมสูงนะครับ โยกดูยกดูออโต้ลองโยกเสาดูเสาที่เราเทไว้นะครับก่อนที่เราจะไปทัวร์ มาโยกดูแล้วแข็งแรงมากนะครับแต่ว่าช้างเชือกอื่นมา ถูคือโยกแน่นอน <laughs> ก็ไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ปูเป้นี่ถูได้ครับเพราะว่าปูเป้ถูไม่ค่อยแรงนะครับ จะพาปูเป้ไป อาบน้ำยาก่อนนะครับ ดูท่าเดินนะครับยัง ไม่หายดีครับกระเพกกระเพกครับเหยียบหินไม่ได้เลยนะครับ ขาเป๋เลยนะครับดู ยังเดินเป๋ๆอยู่ แล้วเอาน้ำพรมไปเรื่อยๆครับ ยืนหน้าบ้านแล้วก็ น้ำมาเทเลยนะครับ มาต่อมาพี่ นี่ก็คือน้ำยาที่เราต้มนะครับแล้วก็มาผสมกับน้ำเปล่าน้ำประปาเรานะครับ ให้เย็นก่อนนะครับ เพราะว่ามันร้อน เยี่ยม เทเลยนะครับเทเลยเทให้ทั่วตัวข้างหน้าน้ำ หัวด้วย เทให้ทั่วตัวไปเลยนะครับฉ่ำๆไปเลย จะได้ชุ่มฉ่ำไปทั่วร่างกาย เออดำปึ๊ดเลยนะครับผม โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ทำทุกวันนะครับ จะได้ดำปึ๊ด บายเข้าที่กกหลัก กินหญ้าครับ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านที่รับชมคลิปของเรานะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไรหน้านะครับผม สวัสดีครับ